สติไปนำเนี่ย ขึ้นลงเนี่ย
ขณะที่เฮาปั่นขึ้นลง เฮาก็เจริญสติไปนำบ่
เอาจิตไปอยู่กับขาเนี่ย
โอ้
เนี่ย
ครับ
มันจะมีสมาธิตลอด
เออ
สร้างจิตให้เข้มแข็ง
ครับผม แต่แม่นความป๋าเนาะว่าคันมารวย มารวยแต่ก่อน 60 แล้ว
แม่น
เพราะฉะนั้นถ้า 60 ไปนี่ชีวิตสำคัญ
อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าถ้ามันรวยล่ะ
ครับ
ถ้าตายเอาหยังไปนำได้บ่
เออ นี่ก็สัจธรรมแท้ โอ้ มันเกิด <laughs> จากการ มันต้องเป็นผู้มีปัญญาเด้ครับ จังสิเว้าจังสิได้นี่
มันเอาบ่ได้
ต้องปัญญาเด้ เพราะว่ามันไปอีกขั้นหนึ่งของปุถุชนธรรมดา คือต้องเป็นปราชญ์แล้วนะ ผมว่านะ แต่ว่าตายไปเอาอะไรไม่ได้
แล้ววันนี้ลูกเมียล่ะ
ลูกเมียบริหารจังไดครับ สุว่า
ต่อสู้กัน ต่อสู้กัน 6 เดือน
โอ้ คุยกับลูกกับเมียนี่ 6 เดือนแม่นบ่ ว่าสิได้ใช้ชีวิตแบบนี้
ฮะ 6 เดือนเขาต่อต้านตลอดครับ
คุยกันเรื่องอะไร
เป็นเกียรติเลยครับ เออ อาจารย์แวว
เอาตามสบายนะ ทำเนี่ย
เออ ครับผม ขอบคุณครับป๋า เออ มันกะระยะครับ ผมเห็นตะไกลไหม ผมเห็นแล้ว โอ้ มัน ครับผม ครับ ครับ
ธรรมดา เดี๋ยวนี้กำลัง
ครับ โอ้ แต่ป๋าปลดล็อกผมเลย แสดงว่าผมอยู่ได้แล้วซั่น เออ ถ้าเอาไอเดียป๋านี่ ครับ ขนาดว่าไปทัวร์ป๋ายังใส่ซ้ำเห็นนี่เนาะ สำบายพร้อมนี่ป๋าว่านอนคู่นี่แหม เตียงคู่นี่
มัน 100 500 เลย
ครับ
400 500 บาทไทย
ครับ
170,000
ครับ แต่ตอนลงทุนตอนแรกนี่ก็จะลงทุนจักรยานก่อนบ่ครับ ที่แบบว่าไอ้นี่ ตอนแรกนะ กว่าสิมาฮอดคันนี่หว่า
ผมหาคันเลย
กว่าสิได้ที่มันเหมาะอันบ่
ปกติผมทัวริ่งอะที่ผมมาทดลองครั้งแรก
เนี่ยนะ ไอ้ตัว P3 เนี่ยเห็นบ่ครับ เป็นไงป๋า
ผมทดลองแบบ
เออ
ผมไปปั่นขึ้นนี่ทดลองแล้ว
ป๋าเจ้า ป๋า สุดยอดเลย เฮ็ดจังได๋จังสิได้แบบนี้ เฮ็ดจังได๋สิได้ คือป๋าบอกไล่ เฮ็ดจังได๋สิได้แบบนี้ งวดที่บ้านสิเรียกแม่นๆ สิเอาจักคัน
เบิ่งสเปเชียลไลซ์ P3 นี่ก็บ่อยากใกล้แล้ว โมเมนต์มันสิเสียดรถเบนซ์พุ่นนี่ แต่ว่าเฮาก็คุยกับลูกกับเมียให้เข้าใจเนาะป๋าเนาะ ครับ
คือเฮาพยายามให้เขาเห็นว่า
ครับ
นี่เฮาอยู่จั่งใด
อ๋อ
ก็พยายามทางเที่ยก็ส่งลูกไปว่าตอนนี้อยู่นี่เด้อ
ครับ
บ่ได้ไปไส
เออ
บ่เป็นหยัง ปลอดภัย
ไว้ใจได้ แต่ปัญหาก็คือเฮาต้องให้เขามั่นใจว่าเฮาปลอดภัยเนาะ ครับ อย่าให้เขาเป็นห่วง
เดี๋ยวผมส่วนใหญ่ผมจะไปผู้เดียว
Solo life เลย
คือ
ครับ
ไปผู้เดียวก็อยู่กับการปฏิบัติ
ความคิดเรื่องอะไร ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กล่าวถึงความรู้สึกดีๆ หน่อยครับ เชิญท่านครับ